วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีสนุกฟรี ดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
อ่ะพี่นนท์ไปพักผ่อนมา
อ่ะนนท์ เป็นไงฮะหลัง
ครับผม
ได้พักเนอะ
แต่
ได้พักได้พักครับ
นานสุดเลยตั้งแต่
เยอะที่สุดเลยอะเท่าก็คือประมาณแบบ10
อืม
วันได้มั้ง
อืม
คิดว่า10 วันได้
อืม
ไปทำอะไรมาบ้าง50 วันนนท์
กลับบ้าน
กินนอน
เออ
<chuckles> จริงเหรอ
แบบกินข้าวตรงเวลา
เออ
เออ
ได้นั่งคุยกับพ่อแม่
เออ
เออ
ได้แบบ ก็คือสิ่งธรรมดาของทุกคนนั่นแหละ
อืมอืม
เออแต่นั่นคือผมแบบ
ไม่ได้ทำเลย
ผมจำไม่ลืมเลยอะ
เออไม่ได้
เออ
ใช่
เราไม่ได้ใช้ชีวิตแบบนี้มานานขนาดไหนนนท์เหมือนว่าการอยู่กับครอบครัวกับครอบครัว
นานน่ะเอาแบบทานข้าวอย่างเงี้ยเรายังต้องทานรีบๆบางทีเราทำงานใช่ไหมครับแต่แบบบางทีเราแค่แบบทานข้าวแล้วเราแบบทานเรื่อยๆได้อะ
อืม
อืม
ไม่ต้องรีบไม่มีงานอะไรมาบีบเรา
อืม
อืม
อย่างเงี้ยช่วงเวลาที่แบบได้นอนได้ตื่นแบบคนวัยอายุเท่านี้ควรจะได้ทำอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็น
เออ
ครับ
มัน
ความสุขขนาดไหนเหรอผมว่ามากนะสำหรับผมอะเพราะว่า
อืม
ด้วยชิ้นงานของเราอะไรเงี้ยในยุคปัจจุบันด้วยงานมันก็ พลาดไม่มันไม่ควรจะพลาดเลยอะเพราะว่าทุกชิ้นเวลางานอะไรมันตกหล่นไปอะมันก็จะแบบอยู่ในนั้นไปตลอดอย่างเงี้ยในโซเชียลมีเดีย
อ่าฮะ
ไปตลอดอะไรเงี้ยเพราะนั้นผมเลยเป็นคนทำงานแล้วค่อนข้างที่จะ tense กับมันอะเกร็งค่อนข้างจะเครียดกับมัน จนพอเราได้หยุด10 วันเนี่ยเหมือนมัน bouncing back กลับมา
อืม
ว่าแบบเออ เออใช่เออมันโอเคขึ้นเรา
เหมือน เหมือนเราได้ชาร์จแบตใหม่ใช่ไหมนนท์
อืม
ใช่
อ่าฮะ
เหมือนเปลี่ยนแบตเลยอะ
อ่าฮะเหมือน
เออ
ไม่ได้เหมือนชาร์จในแบตก้อนเดิม
เปลี่ยนเลยไม่ได้ชาร์จแล้ว <chuckles> เออ
เปลี่ยนใหม่เลย
ใช่
เออ
แบตเก่าคือหมดละเสื่อมละ
เออ อืม
ใช่ใช่ใช่รู้สึกว่ามันก็แต่มันก็คุ้มค่านะฮะ
อืม
อ่า
คือด้วยการทำงานในลักษณะที่เรามุ่งมั่นกับมันมากๆตั้งใจมันมากๆใน10 ปีที่ผ่านมาเราก็ได้รับอะไรที่ดีจากมันมาเยอะอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าในหลังจากนี้ผมก็รู้สึกว่าผมจะ work life balance อย่างไรได้บ้างให้มันดีขึ้นอีกเลยเพราะว่า
อ่า
อืม
การได้อยู่กับพ่อแม่คือ ดีที่สุดเลยอะ
quality time เนาะ
อืม
คือแสดงว่านับจากนี้มันจะ work life balance มากขึ้นไม่ได้แบบว่ามุ่งแต่ทำงานทำงานทำงานไม่ได้สนใจแล้ว
ก็จริงๆจริงๆเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
แล้วแบบหลายๆคนก็เหมือนบอกว่าเอ้ยไม่เห็นพักเลยนี่หว่า
เออ
work life balance ยังไง คือมันมีงานที่มันรับมาตั้งแต่ช่วงโควิด
อ่า
อืม
แล้วก็คือลูกค้าก็น่ารักมากไม่เขาไม่
อืม
cancel อ่ะ
เออแต่เขาเลื่อนให้
เพราะเขากลัวไม่ได้คิวเขาก็เลยโฮไว้โฮไว้รอได้ครับอะไรเงี้ยซึ่งลูกค้าน่ารักมากฮะแล้วเราก็พยายามทำในทุกๆงานให้มันดีขึ้นไป
<laughs> อ่าเอาไว้ก่อน เออ
เพราะนั้นในปีที่ผ่านมามันก็เลยยากที่เราจะ work life balance อะไรเงี้ยแต่ว่าในส่วนปีนี้ผมก็ได้เบรกมากขึ้นได้พักไม่ได้โถมอะไรมา
เออ อืม
แล้วหลังจากนี้ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณเนี้ยกำลังดีเพราะว่าตัวผมก็รู้สึกในบทบาทอื่นๆมันก็ดีอ่ะเราแบบกลับไปบ้าน
อ่าฮะ อืม อืมลงตัวละ
อืม
อืม
กลับไปที่บ้านไปงานแต่งพี่ชายอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ได้แบบ ไม่รู้สิเห็นหลานอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เป็นอาแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<chuckles>
ใช่แล้วก็งงนะครับแบบทำตัวไม่ถูก
เออ
เพราะว่าเจอกับญาติผู้ใหญ่ที่ตอนเด็กๆเราแบบวิ่ง
เออ
วิ่งเล่นกับเขาไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเงี้ยวิ่งกับเขา
อ่า แล้ววันนี้เราก็เลยไม่ใส่เสื้อผ้าเลย
เด็กกับหลานเนี่ยที่เห็นเรามาในทีวีอ่ะ
เออ
ทีวีเออ
ก็จะเรียกนนทนนท์ไม่ได้เรียก
ไม่ได้เรียกอา
อ๋อไม่เรียกอา
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นอะไรที่ประหลาดอะแล้วผมรู้สึกว่าผมไม่อยากพลาดเวลาเหล่านี้แป๊บเดียวเขาโตแล้วแป๊บเดียว
อืม
snap แป๊บเดียว
เห็นว่าเดี๋ยวปีนี้นนท์จะมีไปต่างประเทศด้วยนี่ใช่ไหม
เออ เออจะมีคอนเสิร์ตต่างประเทศใช่ไหม
ปีนี้ใช่ครับใช่เดี๋ยวเราจะเริ่ม24นี้มั้งออสเตรเลียครับใช่ก็หลังจากเลื่อนในปีที่แล้วไป
อ่าฮะ
เป็น World Tour
ใช่
ทัวร์
เลยเหรอ
World Tour เลยเหรอ
เออเออจะอย่างนั้นเลย
สาธุนะฮะสาธุนะฮะไม่แน่ใจว่า
จริง
World Tour หรือ No Tour นะดูตรงนะ
ๆจะต้องมีกี่ประเทศอะฮะนอกจากออสเตรเลียแล้ว
ก็ต้องดูอ่ะ เราพูดได้แค่ไหนอ่ะ
แค่ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียก่อนแล้วกันเพราะว่า
เปิด
ผมก็ไม่แน่ใจในเรื่องของสถานการณ์อ่ะกลัวแบบแจ้งก่อนแล้วถ้าแบบสมมุติมีกรณีที่ทุกคนบินไปกลัวเดี๋ยวเสียตังค์ฟรีกัน
อ่า
แต่ว่าในส่วนของพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวเราติดตามกันให้ดีใช่ใช่แต่เห็นว่าในส่วนของออสเตรเลียก็เดี๋ยวน่าจะมีคนไปนะ
เออเออ
ใช่ก็เกรงใจอยู่เหมือนกันนะตอนแรกอะไรเงี้ย
เออ
มันเป็นคอนเสิร์ต
เป็นคอนเสิร์ตที่เขาทางโน้นเขาจัด
ก็เหมือนใช่ครับใช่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 ก็คงไม่ได้แบบว่านานาชาติอะไรมากหรือแบบ welcome สุดๆใช่น่า
ใช่ว่ากลุ่มคนไทยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
กลุ่มคนไทยในต่างประเทศอะไรอย่างนี้
จะเป็นกลุ่มคนไทยแล้วก็จะมีแบบฝรั่งมาดูอะไรเงี้ยซึ่ง
ด้วยอ่าฮะ
เออ
ตัวผมก็ happy ดีอะฮะคือนี่เป็นครั้งแรกด้วยของวงนนเองอะ
อ่าฮะ
อืม
คือนนท์เคยไปออสเตรเลียเมื่อ8ปีที่แล้วมั้งประมาณอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ไปเล่นกับพี่ๆนี่แหละครับยังไม่ได้เป็นทีมของเราเองแล้วก็ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกก็พอไปครั้งแรกก็ทีมงานไม่ผ่านเรียบร้อย
อืม
อืม
อะไรเงี้ยก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วก็ setting ระบบไป
มีเพลงสากลหรืออะไรเตรียมพร้อมไหม
เพลงสากลจริงๆในอัลบั้มนนท์มีอยู่1เพลงครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า vibe มันจะยังไงคือจริงๆตัวนนท์ไม่ได้ fix เรื่องแบบ list เพลงอยู่แล้วเราเล่นเพลงอะไรก็ได้ที่เป็นของเราอะเราเปลี่ยนได้เรื่อยๆเพราะว่าในวงก็ค่อนข้างเก่งและไวอะไรเงี้ย
อ่า
อืมยังเสร็จอืม
พร้อมมากแล้ว
อืม
ผมแบบรู้สึกว่าแบบถ้าพรุ่งนี้บินไปเล่นก็ได้เลยอะ
อ่า
ซื้อเป้ซื้อ
เพราะตั้งแต่ปีที่แล้ว
ไปเลยไหม
ไปเลยเหรอ
ไปเลย
ให้งานนี้เสร็จก่อนไหม
อ๋อโอเค
เดี๋ยวมีช่วงเย็นอีกนะฮะใช่
เออ
ก็
แต่เมื่อกี้พูดถึงงานนิดนึงว่ามันจะมีซิงเกิลใหม่ของปีนี้ที่จะออกมาแล้วด้วยใกล้ๆแล้ว
happy ใช่ครับ ใช่ก็จริงๆ process ก็ผมว่าผมตีให้ตอนนี้ประมาณ 70% คือพร้อมแล้วอะไรเงี้ยในส่วนของชิ้นงานเพลงนะครับก็คิดว่าน่าจะได้ฟังกันแหละในเดือนนี้แน่นอน
อืม อ่าฮะ อ่าฮะ เอาเดือนนี้เลย
อืม
คิดว่านะ
เดี๋ยว
อ้าวผมพูดได้ยังนะ
คิดว่าจะเป็นแนวไหนอะไรยังไงอ่า
อ้าวผมยังพูดไม่ได้เหรอ
มี
เออ
ทำไมยังพูดไม่ได้มันเดือนนี้แล้วนะ
เออ
ไม่รอให้มี step ให้มี step
อย่างตัวนนท์กดดัน
ใช่
อัปเดตเลย step
ไหมอะครับเพราะว่ากดดันไหมเพราะว่าแบบเพลงที่ผ่านมามันก็แบบ
เออเพลงทุกเพลงมัน success หมด
ปังมันปังหมดเลย
ผมอย่างที่ผมบอกไปตลอดอะตั้งแต่วันแรกที่เข้าวงการอะวาตัวผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดังอะเพราะหน้าที่ของเราเราทำตรงนั้นไม่ได้
หนุนก็ตอบไปเลย มันเดินหน้าหน่อยลูก่ เออเออ
อืม
เราทำตรงนั้นไม่ได้นักการตลาดหลายคนยังคว่ำเลยขนาดหลายๆปีที่ผ่านมาเจ้าพ่อกลยุทธ์ทั้งหลายก็ยังพลาดเลย
อืม
เออ
เพราะนั้นหน้าที่ของผมคือการทำงานให้ดีอะ
อืม
ทำงานให้ดีส่วนงานดังไม่ดังมันเป็นที่คนดูอะเพราะว่าอย่างจริงๆเพลงก่อนหน้านี้เพลงโต้ริมอะคือเราหาเพลงง่ายๆที่เราจะมาร้องในโชว์ไว้พักช่วงเบรกอะ
อ่า
ในแบบในโชว์อะไรเงี้ยครับเพราะนั้นเราคิดแค่นั้นแต่ว่าเราก็ต้องทำใน standard ของเรานะให้มันมีมาตรฐานของเรา
อืม
อยู่ๆเพลงมันก็เดินทางของมันเองอะฮะ
อืม
ซึ่งมันอยู่ที่คนดูจริงๆอะครับก็ไม่มีอะไรเลยนอกเหนือจากคำว่าขอบคุณจริงๆแล้วก็ในส่วนของแบบคาดหวังไหมจะอะไรไหมมันกดดันคนข้างหลังของผมหมดเลยอะทีมงานของผมทุกคนกดดันเพราะนั้นเราแค่ทำงานให้ดีก็พออย่างน้อยแบบเขาเปิดมาฟังสักรอบนึงเขาก็ happy ว่าเอ้ยงานมันดีไม่ได้ทำลวกๆอะไรเงี้ย
เออพี่นนท์อย่างเรื่องสุขภาพเส้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะใช้
เออ
ไม่มีปัญหาเลย
งานมาเยอะ
ปีนี้ไม่มีเหรอ PM ก็สูงเหมือนเดิมนะ
โอ้ยสบายเลยเหรอ หลายคนเขา
ทุกคนที่มีปัญหากันเนี่ยนะผมจะบอกเลยคุณโทรมาหาผมได้เลย
นี่
อ่ะมีเคล็ดลับอะไรนนท์มีเคล็ดลับอะไรดูเออเออ
อาสอน แนะนำซิปรมาจารย์แนะนำหน่อยเซียน
ไม่มีหมอด
อ๋
ี
อ๋อ
นี่คุณหมอ
อ
ฉีดยาอย่างเดียวเหรอ
ดี
ชื่อคุณหมออยู่
ผมไม่ค่อยได้ฉีดด้วยนะ
เออเออ
มีปีนั้นนะที่มีปัญหาจริงๆอ่ะแล้วก็แบบว่าโอ้โห
หนักมากอ่ะเออ
ฉีดยาแบบบวมเลยมันจะมีช่วงนี้ที่ผมบวมไปเลยอะครับคือสเตียรอยด์แบบหลายโดสอะไรเงี้ยครับช่วง
อืม
อืม
คอนเสิร์ตด้วยอะไรด้วยซึ่ง ตอนนั้นมันไม่ดีเลยอ่ะในแง่ของสุขภาพชีวิตบนเวทีมันทำงานได้แต่ลงมาบนเวทีมันแย่เพราะนั้น
อืม
ก็เป็นห่วงทุกๆคนน่ะอย่างแบบพี่ๆหลายๆคนที่แบบมีปัญหาเพราะว่าพอได้กลับมาแล้วเส้นเสียงจู่ๆมันเหมือนหนังยางที่มันยืดไป
เออเออ
ใช่
แล้ว
ก็เป็นห่วง
แล้วเรา
ไปเจอหมอ
โบอย่างเงี้ย
ค้นพบอะไรเผื่อแบบนักร้องบางคนเขายังแบบหาทางไม่เจออะไรเงี้ย
เออ หมอดีคือหมอที่ไหนยังไง
คือการแบบไม่รู้สิมันเหมือนการออกกำลังกายเสียงป่ะ
อ๋อ
ออกกำลังกายอยู่เรื่อยๆมันเหมือนคนจู่ๆกระโดดน้ำตุ้มว่ายเลยทั้งที่แบบเป็นปีไม่เคยว่ายก็ตะคริว
อืม อ๋อไม่ได้วอร์มอืม
เออ
หรือจู่ๆแบบไปถึงเล่นอะไรมันก็มีปัญหาแต่ว่าผมก็ไม่ได้เป็นในลักษณะของการวอร์มเสียงแต่เราแบบใช้เสียงประมาณเนี้ยในทุกๆวันอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ซึ่งมันก็จำเป็นนะฮะสมัยก่อนผมก็รู้สึกว่ามันแบบทำทำไมอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าพอทำไปแล้วมันช่วยจริงๆทำให้ปีนี้แบบผมผ่านได้แบบฉลุยเลยอะไรเงี้ยครับ
ฝุ่น
เออ
2.5ไม่มีเอฟเฟกต์กับเราแล้วเหรอ
ไม่มีส่วน
ผมไม่แน่ใจเลยว่าปัญหามันยังอยู่หรือผมปรับตัวกับปัญหาได้นะ
อ๋อ
แต่ว่าผมว่าน่าจะเป็นอย่างหลังอ่ะ
เออ เออ
แล้วก็ ไม่รู้สิปีหน้ามันจะมีครีบงอกขึ้นหลังหูก็ได้
เลย
มีช่องอากาศพิเศษ
ใช่ประมาณนั้นแต่ก็รู้สึกปีนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่หลักๆคือ work life balance มันดีครับ
เออ
เราก็เลยไม่ได้เจ็บตัวมากเพราะว่าท้ายที่สุดคือวันหนึ่งเราก็ต้องหยุด
อืม
อืม
วงการนี้มันเข้ามาแล้วมันออกอะฮะเพราะนั้นเราออกไปด้วย
อ่ะจริง
mindset แบบไหนเราออกไปด้วยสุขภาพแบบไหนอันนั้นนะผมว่า
เออ นี่มันคิดไกลมากเลยนะ
สำคัญคิดอย่างนี้อยู่แล้วแต่แรกเพราะว่า
อืม
ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะได้เข้าวงการอยู่แล้วแต่แรก
อืม
สำหรับผมนะใช่ใช่เพราะนั้น
อืม
แสดงว่าตอนนี้เราวางแผนแล้วเหรอพี่นนท์
วางแผนไหมเหรอจริงๆไม่ได้วางแผนอะไรเลยฮะคือถ้ายังได้ทำงานเราก็ทำ
แล้วก็ทำต่อไป
ถ้าวันหนึ่งไม่ได้ทำเราก็ happy แล้วเพราะ
อ่าฮะ
ถ้าไม่ได้ทำนนท์
ว่าที่ผ่านมาผมทำดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้
ถ้าไม่ได้ทำเบื้องหน้าอย่างเงี้ยนนท์จะไปทำอะไรไปอยู่เบื้องหลังเงี้ยเหรอ
จะผ่านไปอยู่เบื้องหลังเลยไหม
ก็จริงๆหลายคนชวนทำค่ายอะไรเงี้ยครับแต่ผมก็รู้สึกว่ามันในฐานะศิลปินนะเรารู้สึกเราเหมือน
อ่า
มันก็ใช้ responsibility หลายอย่างเหมือนกันในการรับผิดชอบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น
อืม
ก็เดี๋ยวดูก่อนว่าในส่วนของเบื้องหลังเป็นยังไงแต่ว่าหลักๆตอนนี้คือน่าจะครอบครัวผมเป็นหลัก
อืม
ใช่เพราะว่าใน10
เออ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพูดตรงๆเราอยู่กับแฟนๆตลอดเลยอ่ะ
เออเออ
ไม่ได้อยู่กับครอบครัวเลย
เออเรา
ใช่เล่นเสร็จบางทีลงมาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
เออเออ
ซึ่งในณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยด้วยพ่อแม่ผมด้วยที่แก่มากขึ้น
อืม อายุขึ้นอืม
ปีนี้เลยขอแบบ priority เป็น priority แรกในครอบครัวอะไรเงี้ย
อ่า
เออแต่เหมือนเราพูดเหมือนเราวางแผนเกษียณเลยนะ
เออ
เกษียณเหรอไม่หรอกไม่หรอกผมก็ยังสนุกการทำงาน
อืม อืม
ในทุกๆวันนะเพียงแต่ว่าเราพูดในแง่ของความจริงว่ามันเป็นปกติ
วันหนึ่งเนาะอืม
เสมอใช่มันเป็นปกติเสมอวันหนึ่ง เราทำได้วันหนึ่งมันก็มีคนอื่นทำได้มันเป็นเรื่องปกติมากๆแล้วก็
เออ
ผมว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราเห็นเรื่องราวของวงการเพลงหรืออะไรที่มันดีขึ้นเรื่อยๆผมก็ยิ่ง happy ผมไม่ได้รู้สึกว่าผมยึดติดกับมันเอางี้ดีกว่า
เอออ่ะอนาคตอาจจะมีค่ายแต่ว่าเอาไว้ก่อนเนาะ
ไม่แน่ใจทำค่ายมวยมั้งค่ายอะไรอ่ะ
เออค่ายมวยเลยเหรอเธอมาสายนี้เหรอ
ไปทางนั้นซะแล้วประมาณนี้แล้วกัน
เออฉีกไปเลยเนาะ
<laughs> ไม่รู้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันอนาคตแล้วกัน
แต่ครอบครัวยังตอนนี้ก็ยังอยู่ภูเก็ตใช่ไหมพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย
อยู่ที่นี่กันหมดแล้วฮะ
เอากลับมากรุงเทพหมด
ย้ายมาหมดแล้ว
ใช่ใช่ภูเก็ตบางทีเรากลับไปเราก็ไปดูบ้านเราเราก็ไปดูพื้นที่ของฮัลโหลยังไงเราได้
แล้ว ฮัลโหลเดี๋ยวโทรศัพท์มารับก่อน
ประมาณนั้นฮะก็หลักๆก็ครอบครัวอยู่ไหนผมก็อยู่นั่น
อืม
โอเค
ค่ะ